สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลเจดีย์หัก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนขนาดกลาง และขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ผู้อำนวยการเกรียงศักดิ์ดีประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มีนโยบายในการนำการบริหารตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาผนวกกับการบริหารแบบวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ จนเกิดเป็นโมเดล สอง สาม สี่ สู่วิถีพอเพียงอย่างยั่งยืน โดยมีวิสัยทัศน์ในการบริหารงานของผู้บริหารคือ มีมาตรฐานประสานความร่วมมือ ยึดถือคุณธรรม นำการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวย รวยรอยยิ้ม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวย ปัจจุบันโรงเรียนของเรามีผลงานเป็นที่ยอมรับจากชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับการคัดเลือก การยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นสถานศึกษาพอเพียงในระดับดีมาก เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบจังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนคุณธรรมสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับสามดาว เป็นโรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวสถิรคุณ และได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลค่ะ
สวัสดีค่ ดิฉันชื่อเด็กหญิงคณิษฐาจันแย้ม กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ตำแหน่งนายกนักเรียน โรงเรียนวัดเจติยารามบัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์ค่ะ ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งได้แจ้งให้สภานักเรียนของแต่ละโรงเรียนประกาศเจตนารมณ์ สี่ ข้อ และส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติกนั้น ทางโรงเรียนวัดเจติยารามบัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์ของเรา ได้ดำเนินการเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว คือ การนำภาชนะของตนเองมาต่อคิวซื้ออาหารและน้ำ เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก จากนั้นได้ให้ความรู้แก่นักเรียนเกี่ยวกับการคัดแยกขยะอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปริชาติเทียมทิพย์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ตำแหน่งรองนายกนักเรียนโรงเรียนวัดเจติยารามบัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์ค่ะ นอกจากการนำภาชนะมาใส่อาหารและให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะแล้ว ทางโรงเรียนได้มีโครงการคุณธรรมและกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรม ที่เน้นให้โรงเรียนชุมชน นักเรียนและผู้ปกครองได้มีปฏิสัมพันธ์กัน โดยกำหนดวันขายของทุกๆวันศุกร์สิ้นเดือน ที่เน้นใช้วัสดุจากธรรมชาติ เพื่อส่งเสริมลักษณะนิสัยที่ดีในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงดาว กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตำแหน่งรองนายกนักเรียน โรงเรียนวัดเจติยารามบัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์ค่ะ นอกจากการนำภาชนะมาใส่อาหารเองแล้ว ทางสภานักเรียนยังได้มีการประชาสัมพันธ์ ให้พ่อค้าและแม่ค้าที่มาขายอาหารในโรงเรียน งดใช้ถุงพลาสติกในการขายอาหารให้แก่นักเรียน และจัดตั้งนักเรียนแกนนำเพื่อให้ความรู้แก่นักเรียนชั้นเล็กๆ ในการคัดแยกขยะ จัดเตรียมถังขยะ และทำความสะอาดอยู่เสมอ ซึ่งจะสังเกตปริมาณขยะที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน ทั้งนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสาอีกด้วยค่ะ
โรงเรียนวัดเจติยารามบัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์ ขอขอบพระคุณค่ะ